Like a Hellcat.
สวัสดีค่ะเจ๊น้ำพาแซ่บมาอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะทุกคน วันนี้เจ๊น้ำจะพาทุกคนมาแซ่บกับ หอยโข่งนา หอยโข่งนานะคะ ทุกคนเขาเรียกว่าอะไรนะ หอยจำศีลเหรออ่านั่นนะคะ มันเป็นฤดูกาลของมันไหมอ่ะ มันเริ่มมีขายแล้วอ่ะ เออ ก็เลยลองอยากลองกินนะว่ามันจะแตกต่างจากหอยเชอรี่ยังไงเนาะ เพราะว่าไม่เคยกินเหมือนกันนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิม มีส้มตำแซ่บๆโจ๊ะๆของเราเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มีพริกหยวกนะคะ ที่ขาดไม่ได้น้ำจิ้มซีฟู้ดทุกคน น้ำจิ้มซีฟู้ดจะมากินกับหอยโข่งของเรานะคะ แล้วก็มีผัก มีแตง มีมะเขือเทศเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มมันเลย เดี๋ยวเราลองชิมก่อน ชิม หอยโข่งเราก่อน มานี่คือแบบว่ายังมีดินอยู่เลย อุ้ยสดอ่ะ ดึงๆเลยเนื้อ อุ้ย ลองจิ้มกับซีฟู้ดก่อน ซีฟู้ดยั่วๆกันไปเลยนะคะทุกคน มา อืม มันกรอบอ่ะ มันกรอบ มันกรอบ อืม มันกรอบทุกคน แล้วมันก็หวานด้วย หวานด้วยตัวหอยเขาเองอ่ะ อืม อืม เรากินกับส้มตำเราสิ ขออนุญาตใช้มือนะคะทุกคน ลอง อืม อร่อย มีขนมจีนมาด้วยนะ อุ๊ยอร่อย หอยโข่งเขาจะมีเป็นช่วงเป็นหน้ามันอะ ไม่เคยกินมาก่อนนะ ไม่เคย เคยกินก็ หอยเชอรี่อ่ะ เฮ้ยน้ำข้างในหวานเวอร์ อร่อยอะ อร่อยเวอร์ กินกรอบกว่าหอยเชอรี่นะ อร่อยเชียว อืม เนี่ยแล้วมันก็ ไม่มีไข่อ่ะคงไส้มันคงหลุดอยู่ข้างในอ่ะแค่ออกมาก็จะเจอหัวมันเลย สะดวก อืม อืมหวานน้ำหอยนะ เออ มันเข้ากันมาก เข้ากันที่สุด คือตอนมาซื้อมาเนี่ย เขาต้องขุดใช่ไหมอันนี้ มันไม่ได้อยู่ตามนาในน้ำอ่ะ เขาต้องไปขุดมา คือตอนซื้อมาเนี่ยยังมีดินอยู่เลย เขาบอกว่ามันจำศีล พอมันได้เจอน้ำเดี๋ยวมันจะฟื้นคืนชีพ เขาบอก ก็จริงๆนะ พอเราลงน้ำแค่นั้นแหละ เอาเลยจ้า ม่านตาคุณเขาเปิดเลย แล้วคายขี้คายอะไรอะ แช่น้ำไว้ แล้วกลับมาฟื้นคืนชีพอีกครั้ง เพิ่งเคยรู้นะเนี่ย เราก็คิดว่าเออมันจะต้องอยู่เหมือนแบบ มันหอยเชอรี่อะเนาะในน้ำอะเปล่าเขาบอกว่ามันจำศีลอยู่ มันอยู่ในดิน อืม มันฝังตัวอยู่ในดิน คนเขาไปขุดมา คือพูดง่ายๆมา ตัวเป็นอย่างเงี้ย ตัวมันอยู่ที่ดิน มันฝังอยู่ในดินอะเนาะ แต่ก็อยากเห็นไส้มันเหมือนกันนะ ไม่ออก เหมือนเวลาเราดึงมามันก็ไส้มันนะขี้มันมันก็ไม่ออกมันก็หลุดมาแต่หัว พริกลวก อร่อย เอามาจิ้มซีฟู้ดเลย วันนี้ที่เสไม่อยู่ ไม่รู้ไปไหน หาตัวไม่เจอวันนี้ไม่มีเพื่อนกินเลยอ่ะ กินคนเดียวมันก็จะไม่หมดใช่ไหมล่ะ เป็นกันเนาะ มา คำนะ อิ่มละ อิ่มแล้วก็บอกว่าอิ่มอะเนาะ มาอย่าฝืน เดี๋ยวตอนนี้เผ็ด ไป อืม เผ็ดด้วยอิ่มด้วย ก็ ไม่ผิดหวังนะ ถือว่าไม่ผิดหวัง กับการกินหอยโข่งครั้งแรกนะคะ ก็วันนี้ เจ๊น้ำก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ อย่าว่ากันเนาะ มันเหลือก็จริงอะแต่มันเก็บไว้กินได้อีก อืม เก็บกินในมื้อต่อไปเนาะ คลิปหน้าจะพาทุกคนมาแซ่บกับอะไรอีกต้องติดตามชมกันนะคะ วันนี้นะคะ